ต้อนรับเป็นกำลังใจ ดาวคู่ฟ้าสัญญาคู่ใจ แน็กกี้เดอะคอมเมเดี้ยนและนางเอกน้องบูรุ้งจรัสสิทธิ์คุณปอ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน น้องน้องพี่ จงปราณีพี่หน่อย พี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่าลอยแรมใจ อันถ้อยคำที่พี่สัญญาให้ไว้จะเป็นคำอำราอะไร จากใจหรือเปล่า น้องหญิง
น้องรักพี่คำนี้ไม่มีนายแนงหรือว่าเป็นคำแอบแฝงพี่แกล้งมาหลอกลวงหญิง พี่หลอกลวงน้องใช่ไหม
ใครจะหลอก
กลัวนายแล้วพี่ก็ทิ้ง ทำไมล่อลวงเหมือนลิงเหมือนน้ำกรอกกลิ้งใบ บอ
มองมองมองพี่เฝ้ามองยามน้องสบตาปรารถนา น้องมารวมเรียงเคียงนอน
งอนแล้วนี่
ตัวพี่จะคอยสอ
วอนวอน
น วอนรักฝากจากสองตา
น้อ งรักพี่คำนี้เกิดจากใจ
ไกลหรือใกล้ พี่จะตามไป ไขว่คว้า
อันถ้อยคำพี่นี้ที่พรำพันนา
โอ้จอมควันกัลยากลับมา หาหนุ่มอยุธยา
จะไปไหนรอดเรา
ดาวตลกนัตตี้เดอะคอมเมเดี้ยนครับ
มาอยู่แผ่นดินนี้แล้วต้องมีมาด มีลูกด้วยกันแล้วนะ
ฝ่ายหญิงเพคะ เบาๆบ้างก็ได้
อะไร
ลูกคนแล้วนะเพคะ
อย่าพูดมากนะ
นอนนอนนอนพี่เฝ้านอนยามน้องสบตา
มอง
ปรารถนา น้องมารวมเรียงเคียงนอน
จะงอนแล้วนี่
ตัวพี่จะคอยสอ
วอ
น
น
วอนรับฝากจากสองตา
น้องรักพี่คำนี้เกิดจากใจ
ไกล หรือใกล้พี่จะตามไป ไขว่ คว้า
ถ้อยคำพี่นี้ที่พรำพันนา
โอ้จอมขวัญ ดวงชีวา กลับมาหาหนุ่มอายุทยา
ฝ่าหญิง นั่นอะไรกัน
นี่ถ้าเกิดเธอไม่มานี่ฉันขึ้นเตียงกันแล้วนะเนี่ย
ทำอะไรเกรงใจบ้างเจ้าค่ะ
ทำไมอิจฉาเหรอ
โอ้ย มือเป็นหวัดไปหมดแล้วช่วยตัวเองตลอดเลย
โอ๊ย ดูสิเนี่ยแม่นาง